สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาล2อำนวยวิทย์นะครับ วันนี้นะครับจะพบกับครูบีนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ ความปลอดภัยในชีวิตนะครับหัวข้อเรื่องวิธีการปฐมพยาบาลนะครับ
มาดูความหมายของการปฐมพยาบาลก่อน การปฐมพยาบาลก็คือการบาดเจ็บนะครับที่เกิดจากการเล่นมีหลายลักษณะเช่นแผลถลอกเห็นไหมที่ครูพูดถึงเมื่อกี้แผลฟกช้ำ เลือดกำเดาไหลเป็นต้นนะครับดังนั้นนักเรียนควรเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลดังนี้มีอะไรบ้าง 1แผลฟกช้ำโนห่อเลือดนะครับเป็นยังไงล่ะแผลแบบนี้ นักเรียนรู้จักไหมแผลแบบนี้แผลยังไงฟกช้ำห่อเลือด ได้ยินหรือเปล่า โอเค แผลฟกช้ำนะครับเป็นแผลที่มีเลือดออกใต้ผิวหนังนะครับโดยไม่มีแผลเปิดแต่บริเวณที่เป็นแผลนะครับจะบวมช้ำและมีสีม่วงเห็นในภาพไหมสีม่วงเลยช้ำด้วย นะครับ ไปต่อไปนี่ก็คือวิธีการปฐมพยาบาลนะครับแผลฟกช้ำโนห่อเลือดนะครับ ทำยังไงขั้นตอนที่หนึ่งเลยให้นักเรียนนะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือ ผ้าห่อน้ำแข็งนะครับมาประคบที่บริเวณที่เป็นแผล20 นาทีเพื่อบรรเทาอาการปวดนะครับสมมุติที่เป็นผ้าแล้วกันไปขอน้ำแข็งมาเลยปุ๊บ เป็นกลมๆเลย ที่แผลสมมุติเป็นที่ไหนที่ศีรษะ ที่ศีรษะดีกว่าหัวโน นี่เลยครับสมมติว่ามีน้ำแข็งอยู่นะในมือประคบไปเลย20 นาทีเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดในเบื้องต้นนะครับแล้วหลังจากนั้นผ่านไป24 ชั่วโมง หรือ1วันนั่นเองนะครับให้ใช้ผ้าชุบน้ำร้อนนะครับหรือใช้ถุงน้ำร้อนเห็นไหมในภาพถุงน้ำร้อนสีแดง สีเขียวสีน้ำเงินตรงนี้นะครับมาประคบหรือว่าคลึงบริเวณที่ฟกช้ำหรือห่อเลือดนะครับหรือที่โนนั่นเองนะครับ เพราะอะไรเราถึงต้องประคบน้ำเย็นก่อนน้ำร้อนนักเรียนรู้ไหม เพราะว่าอะไรเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับเพราะว่าการประคบเย็นนะครับบริเวณแผลที่ฟกช้ำนะครับจะทำให้เลือดที่คั่งอยู่ บริเวณผิวหนังนะครับแข็งตัว จะใช้ความร้อนนะครับประคบซ้ำอีกทีนึงครับเพื่อให้เลือดที่แข็งตัวนะครับสลายหายไปนั่นเอง ตอนนี้นักเรียนเข้าใจแล้วนะครับ เวลาเห็นเพื่อนนะครับ เป็นแผลฟกช้ำนะครับหรือว่าโนนะครับหาน้ำผ้านะครับชุบน้ำเย็นๆมาเลยน้ำดื่มก็ได้เย็นๆให้เพื่อนก่อนนะครับแล้วก็พาไปห้องพยาบาลก็ได้นะครับ ต่อไป สองนะครับบาดแผลถลอกบาดแผลถลอกเป็นยังไงครับเป็นแผลตื้นๆนะครับบริเวณผิวหนังนะครับจะมีเลือดไหลซิบนะครับที่บริเวณบาดแผล ซึ่งแผลลักษณะนี้นะครับอาจจะเกิดจากการพลัดตกหรือหกล้มอย่างที่บอกนะครับ วิ่งเล่นเห็นไหมสะดุดขาตัวเองล้มเป็นแผลถลอกนะครับ นักเรียนควรระมัดระวังนะครับ ในการเล่นนะครับ ต้องเล่นสนุกสนานต้องระวังด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ มาดูวิธีการ ปฐมพยาบาลกันนะครับ ทำยังไง หนึ่งเลย ล้างบาดแผลด้วยน้ำสะอาดนะครับ หรือสบู่เพื่อล้างฝุ่นหรือสิ่งสกปรกนะครับ ออกไปให้หมดต้องล้างสิ่งสกปรกออกไปให้หมดก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แผลติดเชื้อนั่นเองนะครับ สองนะครับ ใช้แอลกอฮอล์นะครับ เช็ดบริเวณรอบๆแผลนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์ ล้างแผลนะครับใช้แอลกอฮอล์ล้างมือไม่ใช่เจลแอลกอฮอล์นะครับใช้ แอลกอฮอล์สำหรับล้างแผลเท่านั้นนะครับ สามก็คือทายาใส่แผลสดนะครับ เช่นโพวิโดนไอโอดีนบนบาดแผลรู้จักไหมครับโพวิโดนไอโอดีน ก็คือเบตาดีนนั่นเองนะครับ โดยยาทาแผลนะครับ ที่นักเรียนรู้จักส่วนใหญ่จะมี2แบบ นะก็คือเบตาดีนกับทิงเจอรู้จักทิงเจอไหมที่มันแสบๆเพราะอะไรเพราะว่าเบตาดีนนะครับ จะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนทิงเจอจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ ทิงเจอนะครับ จะทำให้บาดแผลนะครับ หายเร็วกว่าเบตาดีนนะครับ แต่สำหรับทิงเจอนะครับ จะแสบกว่า นักเรียนจะรู้สึก แสบกว่าเบตาดีนนะครับ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกนะครับ ใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ต่อไป ข้อที่3บาดแผลตัดเป็นไงบาดแผลตัดเห็นไหมเห็นรอยก็น่าจะรู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับซองขนมบาดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เป็นบาดแผลนะครับ ที่มี ปากแผลแคบนะครับ แคบแต่ลึก กว่าแผลถลอกเกิดจากการถูกของมีคม เช่นเศษแก้วมีดบาดเป็นต้นนะครับ ตัดผ่านผิวหนังเข้าไปนะครับทำให้มีเลือดออกมากกว่าบาดแผลถลอกเห็นไหมครับบาดแผลถลอกแค่เลือดซิบๆนะอันนี้อาจจะไหลไม่หยุดเลยนะครับเช่นยังไงนักเรียนช่วยแม่หั่นผักแล้วนักเรียนมัวมองดูทีวีเพลินอะไรแบบนี้แล้วมีดไปบาดฟุบ เห็นไหมมันจะเป็นขีดฟุบ บาดแผลตัดนะครับ นักเรียนอาจจะทำแก้วแตกเห็นไหมไม่ระวังใช้มือหยิบเลยนะครับครูแนะนำให้ ใส่ถุงมือนะครับ หรือว่าเอาไม้กวาดมากวาดดีกว่านะครับ เพื่อป้องกันความปลอดภัยนะครับ ต่อไปกันเลยมาดูวิธีการปฐมพยาบาลนะครับ บาดแผลตัดทำยังไง หนึ่งเลยนะครับห้ามเลือดด้วยการใช้นิ้วมือนะครับ หรือผ้าสะอาดกดทับลงบนบาดแผลนะครับ จนกว่าเลือด จะหยุดไหล สมมติเลือดออกบริเวณนิ้ว เห็นไหมครับเห็น สมมตินะครูเลือดออกบริเวณนิ้วนี้ ให้ใช้ทิชชู่เนี่ยครูมีทิชชู่นะทิชชู่ครูสะอาด กดเลยกดลงไป แต่ว่าครูแนะนำให้ใช้ผ้าดีกว่าสมมตินี่เป็นผ้ากัน กดลงไปด้วยหัวเม็ด เห็นไหม ไว้มือเลย นิ้วโป้งของเราเองกดลงไปที่แผลเลยกดที่ไปที่ผ้า จนกว่าเลือดจะหยุดไหลนะครับ สองก็คือให้ล้างบาดแผลด้วยน้ำสะอาดหรือสบู่นะครับเพื่อล้างสิ่งสกปรกออกไปให้หมด ข้อสามก็คล้ายๆเหมือนกันเลยครับให้ใช้แอลกอฮอล์นะครับทาบริเวณรอบๆบาดแผล เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับแล้วก็สี่ก็คือการปิดบาดแผลด้วยผ้าก๊อซหรือพลาสเตอร์ยานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อนั่นเอง นักเรียนไม่ต้องไปลองโดนมีดบาดแล้วก็มา ปฐมพยาบาลนะครับให้จำไว้นะครับเผื่อได้ใช้ในอนาคตนะครับนักเรียนต้องได้ใช้แน่ๆนะครับ เผื่อไปเจอคนโดนมีดบาดเราสามารถบอกได้นะครับ นักเรียนสามารถช่วยเขาได้นั่นเองนะครับ ต่อไปแผลที่สี่ เลือดกำเดาไหลทุกคนเคยเป็นไหม เลือดที่ไหลออกจากทางจมูก ใช้ทิชชู่ยัดเข้าไปเปล่าทั้งอันเลย เคยมันยัดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เป็นยังไงแผลเลือดกำเดาไหลก็คือเป็นเลือดที่ไหลออกจากจมูกนะครับเกิดจากการกระแทกหรือกระดูกใบหน้านะครับได้รับบาดแผลนั่นเองนะครับมาดูวิธีการปฐมพยาบาล ทำยังไงข้อที่หนึ่งเลยนั่งก้มหน้าลงเล็กน้อยนะครับเพื่อป้องกันการสำลักเอา นักเรียนเคยเห็นบางคนบอกให้เงยหน้าขึ้นทำไมไม่ควรเงยหน้าขึ้นล่ะครับ แสบตาหรือแดดส่องไม่ใช่นะครับการเงยหน้าขึ้นนะครับอาจจะทำให้เลือดนะครับที่ เลือดที่เสียนะครับเลือดที่ออกคือเลือดที่เสียนะครับ อาจจะไหลย้อนเข้าสู่จมูกแล้วทำให้เราสำลักได้นั่นเองนะครับเราควรก้มหน้าลงเล็กน้อยไม่ต้องก้มติดพื้นนะครับก้มลงเล็กน้อยนะครับ สองก็คือบีบจมูกเข้าหากันบีบเป็นในภาพเลยครับบีบจมูกเข้าหากันนะครับแล้วก็หายใจทางปาก สามก็คือวางถุงน้ำแข็งนะครับหรือผ้าเย็นนะครับบนสันจมูกหรือหน้าผากนะครับสักครู่เพื่อให้เลือดหยุดไหลนั่นเองนะครับ